ทรัมป์100วันแรกก่อนแล้วปูลงมาเป็น strategy คุณก็จะได้ยินคำนี้นะ เดี๋ยวคุณจะได้ยินคำนี้นะ drill baby drill นะครับก็คือเจาะแม่งเลยเจาะไปอีกขุดไปอีกเจาะไปอีกขุดไปอีก นั่นคือสิ่งที่ทรัมป์เขาทำ100วันแรกแล้ว อย่างที่บอกคือมันไม่ได้อยู่ในฝั่งของที่ขอจะ challenge คือมันทำได้ง่ายมากนะครับทรัมป์ตอนนี้เขารู้ดีนะครับว่าเขามาเนี่ยมันอาจจะมีเงินเฟ้อ upside บ้าง เขาก็พยายามจะกดเงินเฟ้อตัวเอง เพื่อต้องการทำให้ดอกเบี้ยมันลง เพราะว่าถ้าเขามาพร้อมเงินเฟ้อ แล้วดอกเบี้ยมันจะลงยังไงอ่ะพาเวลก็ยังไม่ยอมหรอก แต่สิ่งที่จะทำตอนนี้คือเขาก็ต้องมีการกดเงินเฟ้อลงนะครับ ก็คือเป็นการกดราคา LNG ราคา shale oil การเข้าถึงในฝั่งของตัว domestic consumption กับ industrial เนี่ยให้ได้ต้นทุนของพลังงานที่มันถูกลง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามจะทำเลยคือขุด นะครับให้ incentive ของบริษัทในการใครผลิตเยอะคุณเอา incentive ไปนะครับเพื่อเป็นการลดช่องว่างนะครับของส่วนต่างของราคานะครับลงนะครับซึ่งจากในสถิติในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสมัยทรัมป์เนี่ยก็ต้องบอกว่า oil production เนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นนะครับจาก 15 ล้านบาร์เรลเนี่ยไป peak ๆเลยเนี่ยคือเกือบเกือบ 20 ล้านบาร์เรลก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะตอนนั้น นะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยนะครับถามว่าแล้วทำไมราคาน้ำมันมันยังไม่ลงเนี่ยก็เพราะว่าในฝั่งของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณเห็นไหมครับว่ากำลังการผลิต US crude oil มันเพิ่มขึ้นจริงนะครับจาก 14.5 ไปเป็น 20 นะครับแต่ว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ขึ้นแรงนะครับมันอาจจะยังไม่ได้ลงแรงๆเพราะว่ากราฟบนขวานะครับนั่นก็คือในฝั่งของตัว ในฝั่งของทาง OPEC เนี่ยมันยังมีการลดกำลังการผลิตเพื่อแล้วมัน offset กันอยู่ แต่เรามองว่าปีหน้าอย่างที่ OPEC อย่างที่พี่ปุ๊บอกคือ 2.2 ล้านบาร์เรลมันจะออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูทรงแล้วเหมือนว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นการลดกำลังการผลิตเหมือนเดิมแล้วนะครับรอบที่ผ่านมาอเมริกาเพิ่มแต่ฝั่งซาอุ OPEC ลดแต่รอบนี้อเมริกาเพิ่มและไอ้พวกนี้เพิ่มด้วย คุณจะไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะแต่มันเพิ่มด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราประมาณการเลยคือในฝั่งของตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันจะเริ่มมีdownside นะครับในขณะเดียวกัน demand นะครับ 12-15% ของ demand น้ำมันโลกเนี่ยมันมาจากฝั่งจีนนะครับมันดูทรงแล้วเนี่ยมันดูแบบเป็นลักษณะแบบ sideway down นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นภาพกว้างๆของพวกยักษ์ใหญ่แล้วว่าอเมริกาฟื้นแน่นะครับ OPEC มาแน่ ส่วนจีนยัง demand ยังไม่ฟื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะเห็นในลักษณะของน้ำมันเนี่ยที่เป็นลักษณะแบบไม่ได้มองว่าลงแรงๆ แต่มองว่าน่าจะเป็นลักษณะ sideway down เช่นดูไบจาก 80 เราไม่ได้คาดการณ์ว่าจะลงไป 50 เลย เราคาดการณ์ว่าจาก 80 ลงมา 70 แบบนั้นนะครับ ซึ่งตัวที่มันได้ประโยชน์โดยตรงนะครับ นั่นก็คือตัว TASCO นะครับ และมันลิงก์กับธีม Government Consumption ของเราด้วย ที่เราจะเห็นได้เลยว่างบประมาณใช้จ่ายนะครับ Public Investment Budget เนี่ยปรับตัวขึ้นมา 20%ในฝั่งของปี 24 กับ 25 นะครับงบประมาณเนี่ยจากประมาณสัก 8 แสนล้าน วิ่งขึ้นมาเป็นประมาณสัก 960,000นะครับซึ่งตัว TASCO เนี่ยมียอดขายตัวยางเนี่ยตัวยางมะตอยเนี่ยแอสฟัลต์เนี่ยประมาณ 40%ของประเทศไทยนะของแอสฟัลต์บ้านเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณที่มันมาแล้วมันลงที่ถนนหนทางเนี่ยมันจะมีการฟื้น ส่วนอีกประเด็นหนึ่งณตอนนี้คุณจะสังเกตได้เลยนะว่ามันเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นสำหรับการสร้างถนนหนทางมอเตอร์เวย์แบบนี้เดิมเนี่ยบางคนเขาจะใช้ซีเมนต์แต่เรื่องของการทนความร้อนเรื่องของอายุการใช้งานเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่ามันเริ่มเห็นการ shift จากเรื่องของตัวซีเมนต์เนี่ยมาใช้ตัวยางมะตอยเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะพวกแบบโปรเจกต์ที่มันเป็นแบบโปรเจกต์แบบมีเม็ดเงินโปรเจกต์แบบมอเตอร์เวย์ยาวๆแบบนี้คุณจะเห็นได้เลยว่าการสร้างเนี่ยมันจะใช้ลดสัดส่วนของการซีเมนต์แล้วมันใช้แอสฟัลต์หรือว่ายางมะตอยเยอะขึ้น ประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นบวกที่เราจะเริ่มเห็นจากพรบงบประมาณในปี 67/68 ด้วย นะครับและในขณะเดียวกันปีที่ผ่านมา cargo 1-2 ลำ ปีหน้า 3-4 ลำในการเอาเข้ามา แล้วเวลาเอา cargo เข้ามาเนี่ยแล้วมีการกลั่นและผลิตเองที่ไม่ใช่ซื้อมาแล้ว trading เนี่ย margin เนี่ยมันสูงกว่ากันอย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้า top line ฟื้นนะครับแล้วก็ cost control นะครับแล้วก็ได้เรื่องของตัวปันผลที่คาดการณ์ว่ากลางปีหน้าจะกลับมาจ่ายนะครับก็จะทำให้ยิวเนี่ยขึ้นไปประมาณ 7%นะครับแล้วก็เราจะสังเกตได้เลยนะว่าเนี่ยอย่างในรอบนี้นะครับ core EBT นะครับในฝั่งของตัว earnings before tax นะครับเมื่อเทียบกับในฝั่งตัว GP ต่อตันนะครับคุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันตายมาประมาณแบบ 5-6 ไตรมาสเนี่ยนะฮะแต่ว่ารอบนี้เห็นไหมครับว่ามันเริ่มฟื้นแล้วนะครับมันเริ่มแบบฟื้นแบบ V shape recovery นะครับแล้วรอบนี้ได้ราคาในประเทศที่มันยืนอยู่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 แล้ว cost ที่มันลงเพราะฉะนั้น spread ของตัวบิทูเมนเนี่ยมันจะเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับเนี่ยตามชาร์ต นะครับมันจะเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมา ซึ่งในสถิติในอดีตเนี่ยเราจะเห็นการฟื้นตัวก็เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลาประมาณปี 1819 นะครับแล้วก็ 1415 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยการตอบรับของราคาหุ้น TASCO ก็ตอบรับได้ค่อนข้างดี นะครับ